สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน โอ้ย มือนี้ นัดกันกับลุงพลนะครับนะ โอ้ ลุงพลจากไปใส่ครับ ก็เลยได้มาคนเดียวนะครับ นัดกันมาก้านจิ้งหรีดนะครับ มามาเบิ่ง จิ้งหรีดมันสิเป็นในใดนะครับเพิ่นเว้ามาก้านแค่นี้ละ นะครับ มาหาก้านลองเบิ่ง พอได้เพิ่นเว้า เอ้ย นี่ก็จะเป็นเทื่อแรกคือกันนะครับ สิได้ก้านท่าเพิ่นแล้ว เอ้ยบรรยากาศ ได้การได้การอู้นี่เจอแล้ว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 ครับ นี่ โอ้โห โอ้ยคุบกับท่าน อืมไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บนี่หนึ่งตัวนะครับ นี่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  จิ้งหรีดนะครับจะอยู่หิมน้ำนะครับ เพิ่นว่าพอได้ถ้า อากาศ จะเป็นแบบ ถ้าอากาศร้อนขึ้นมาหากินเลาะ น้ำเลาะอย่างนี้ละ ตัวน้อย เอาไว้ให้มันใหญ่ โอ้การใดๆเนาะนี่ เดี๋ยวการถ่าเพื่อนจังน้อยครับ มีเสียงห้องเสียงอย่างละ นี่ นี่อุปกรณ์การใส่เฮาครับขวดโค้กครับ นะหนึ่งตัวละ ไป เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อืม ผู้ชำนาญการบัดบ่อยู่บัดนี้ นะเราก็จะการไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือริมหนองหากนะครับนะ มีแต่น้ำครับโอ้ ฮอดฝั่งพุ่นแล้วครับน้ำทั้งหมดเลยครับ ตามเราไฟนะ จะอยู่ริมน้ำแบบนี้เพิ่นว่า สงสัยสิเมื่อกินข้าวที่บ้านนะครับหรือเอา ของนี่นี่นี่ตัวนึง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  ปึ๊บ โอ้ไปแล้วไปแล้ว อืม นั่นนี่ละ โอ้ อะเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้หลาย มันก็สิมีตามฤดูกาลนะครับถ้าฝนตกมันก็สิบ่ออกนะครับ ตามที่ลุงพลเว้า นี่นี่นี่ตัวนึงตัวนี้ตัวนี้ อึ๊บนาน โอ้มีแต่ตัวอ้วนเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์เฮาก็ขวดโค้กขวดนี่แหละครับขวดน้ำใสๆนะครับ เห็ดปากเข้าไปนะครับ นี่นี่ตัวนึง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  อืม ไปแล้วโอ้ คอยยังชั่ว เอา เราก็จะการแบบนี้นะ นี่ ตัวนี้ยังบ่มีปีกบ่มีหยังเลยครับ จิ้งหรีดนี่ ถ้ามาก้านเอานี่มันก็จะโตใหญ่กว่าจิ้งหรีดเลี้ยงนะครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะครับเนาะ ไปคั่วครับ นี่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  โอ้ตัวงามเลยครับตัวใหญ่อ้วน ตุ๊บ โอ้ ตุ๊บนี่ ครับ นี่ครับ นี่ ตัวกำลัง เป็นตัวลูกนะครับ อืม โอ้แถวนี้มีขี้หนูครับนี่นี่นี่ นี่ โอ้ แสดงว่าหนูก็ออกมาหากินนะครับแถวนี้ ไปเราก็จะหาไปเรื่อยๆ โอ้แมงนี่ครับแมงนี่เห็นไหมครับอันตรายมากนะครับนะ บ้านผมก็เอิ้นแมงตดปูด จักสิเป็นแมงอย่างนะครับ ถ้ามันไปใกล้นี่มันสิ คายแก๊สคายอย่างใส่ผิวหนังเรา ก็สิเฮ็ดให้ลอก ให้โพงครับ ผุพองนะครับภาษาไทยก็ได้ นี่ครับ นี่ ก็ว้าวการไปเรื่อยๆนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ อึ๊บนี่โอ้ย ตัวแม่มันเลยครับ โอ้ยนี่นี่นี่ตึ๊บ ปึ๊บนี่ คอยเก็บไปนะครับ เขาเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อย โอ้ขักขักขักขับเริ่มแล้ว เริ่มหูจักบองเพิ่นอยู่แล้ว อากาศเพิ่นว่ามันถ้า อากาศมันอ้าวนี่ มันสิออกครับ นี่ อยู่ในป่าหญ้า ปุ๊บโอ้ย โอ้งู โอ้งูตัวน้อยๆละลายขนาดโอ้ นี่นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ต้นมานี่เห็นสี่ห้าตัวแล้วครับ นี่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  นี่ครับนี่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  โอ้ ไปไปไป จะไปยุ่งกับมัน โอ้ บ่ทัน นี่ มีตัวแม่ แม่ไข่ทั้งนั้นเลยครับ อากาศค่อนข้างที่ อบอ้าวนะครับลืมเอาน้ำมาพร้อม เออ ว่าอยู่ลืมอย่างลืมอย่าง นี่นี่นี่เวลาย่างมาก็ต้องระวังครับนี่ครับ นี่นี่นี่ครับ แมงป่องนะครับ ผมแห้ง ยิ่งเป็นคนแพ้อยู่แล้วนะครับ มาเห็นหนูประหลาดนะครับนี่ นี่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 ตัวน้อยๆนี่ครับนี่ หนึ่งตัวครับ นี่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  อึ๊บเสร็จ โอ้ นี่ เรียบร้อย ลุงพล ใส่มาแต่ยามมอง ลุงพลมาแล้วครับ ลุงพลนี่เก่งครับหาปูหาปลา แกเป็น เท่ากับว่าในหนองห้านี่แกก็ หากินมาชั่วชีวิตนะครับบ่เคยเหตุการณ์ในงานยัง แต่แกหาปูหาปลาขาย เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว เบิง นี่ เอาแบบนี้เลย มันสิบ <laughs> เกือบแปร เอาถึงขนาดนี้จึงได้ ดีดด้องขึ้นบินไปพร้อมคือนกนี่ครับ อืม ต้องแบบ ตัวนี้ก็ นี่นี่นี่ ต้นตัวนี้แซ่บ หมูมีปีก ไปคั่วไปทอดนะครับ ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อย จับแห้งผัดตาย จับคอยผัด ลุดไป ได้ตัวใดก็เอา จุ๊บ ตามหญ้านี่ก็มีแต่หายากนะครับนะ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับยูทูบเบอร์ สายทำมาหากิน ตามพื้นเพนี่นะครับ ต้องมีความชำนาญ ชำนาญมากแล้วก็เสี่ยง เสี่ยงจาก ภัยธรรมชาติพวก พวกสัตว์ ป่าพวก หลายๆอย่างนะครับพวกที่เป็น เฮ็ดยูทูบเบอร์เกี่ยวกับ การทำมาหากิน ถ่ายคลิปนึงคลิปนึงโอ้ บางทีครึ่ง ครึ่งวันนะครับนะ อย่างมาหากินเลาะริมหนองนี่มาครับนี่ นี่เปลือกหอยเปลือกอย่างนี้ ต้องเดินระวังต้องใส่รองเท้า การถ่ายนี่ครึ่งวันนี่ เพื่อเพื่อมาตัด ตัดต่อออกไปให้มันเหลือ บางคนก็สิบเจ็ด สิบแปดชั่วโมงเอ้ยสิบเจ็ด สิบแปดนาที บางคนก็ เหลือสิบนาทีแบบนี้ นะครับ กว่าสิหาได้แต่ละตัวนะครับ มันบ่แม่นง่ายๆนะครับ ก็ต้องยอมรับจิตใจน้องๆนะครับ ผู้ที่เฮ็ด YouTube เกี่ยวกับ การทำมาหากิน เพื่อสินำเสนอออกมาได้แต่ละคลิปแต่ละคลิป โอ้ พอได้มาเห็นด้วยตัวเองแล้วนี่ โมเมนต์ง่ายๆครับ ยิ่งมาหากินแบบริมหนองแบบนี้ ทั้งมีมด มีงูเงี้ยวเขียวกระปอม โอ้ เป็นกิโลเลยครับ ย่างมา จนมาฮอดศาลในปู่นะครับ ลูกหลานมาหากินเด้อปู่เอ้ย อย่าตื่นอย่าท้วงได้ นี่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  ถือว่าสุดยอดนะครับเรายังบ่จักวิธีการหา ได้ยินแต่ลุงพลเว้า ให้ฟังว่า ถ้าอากาศมันอบอ้าวนี่ มาโลดเราเอา มาผัดบ่เจอเพิ่นบัดนี้เพิ่นผัดพยายามมอง เพิ่งขึ้นมา ก็สิได้ย่างไปหาเพิ่น นะครับก็สิได้เดินทางกลับ เพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวแลงเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวสิ ไปหาเพื่อนก่อนนะครับ ก็จะมีแสงไฟนะครับนะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วนะครับ มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ใครที่นอนเถียงไร่เถียงนานี่ก็ บ่มืดคือตะกี้นะครับ ฝนก็เริ่มสิตกแล้วฟ้าก็เริ่ม มาเรื่อมนะครับ เห็นไหมครับ นี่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  แมงเงา ตัวบากใหญ่ อ่ะครับ ก็ เดี๋ยวสิได้เข้าไปหาลุงพล นั่งเล่นนำเพิ่นจักหน้อย นะครับ คือสิบ่รบกวนให้เพิ่นพาไปหาดอกเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งกลับมา ย้านเพิ่นเมื่อยนะครับ ย้านเพิ่นเมื่อยก็เดี๋ยวสิ มื้อใหม่อย่างสิมาชวนเพิ่นไปนะครับ มื้อนี้ให้เพิ่นพักผ่อนซะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ